สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ วันนี้มาคุยกันในเรื่องขี้เถ้านะครับมีเพื่อนๆถามมานะครับว่าขี้เถ้าเนี่ยมันมีธาตุอาหารอะไรบ้างนะครับ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็มีถามกันมาอีกประเด็นหนึ่งก็คือน้ำขี้เถ้าเนี่ย มันเป็นกรดหรือเป็นด่างแล้วใช้ผสมกับพวกสารป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชกำจัดเชื้อราพวกนี้ได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในคลิปนี้กันก่อนอื่นนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่พอมีกำลังทรัพย์บริจาคเงินช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธโรงพยาบาลทั่วไป เช่นมูลนิธิโรงพยาบาลรามาธิบดีมูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับที่อยู่ในความดูแลของโรงพยาบาลเหล่านี้ ท่านใดพอมีกำลังทรัพย์ก็สามารถ บริจาคโดยตรงกับบัญชีใต้คลิปที่ผมแนบไว้นะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยเรามาดูธาตุอาหารนะครับที่อยู่ในขี้เถ้าโดยส่วนใหญ่นะครับเราจะเน้นกันถึงธาตุโพแทสเซียมนะครับแต่จริงๆในขี้เถ้าเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะโพแทสเซียมหรอกนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าในต้นพืชเนี่ยมันไม่ได้มีโพแทสเซียมอย่างเดียว ถ้าเผาโพแทสเซียมแล้วเนี่ยไอ้ถ้าเผาซากพืชซากซากพืชหรือต้นพืชเนี่ยนะครับมันกลายเป็นขี้เถ้า มันก็จะมีธาตุอื่นปนด้วย แต่จะมีธาตุโพแทสเซียมเนี่ยที่เราคุ้นๆกันจะอยู่ในขี้เถ้าเยอะนะครับมาดูกันว่าในขี้เถ้าเนี่ยมีโพแทสเซียมอยู่ในรูปไหนบ้างหากจะกล่าวถึงธาตุโพแทสเซียมนะครับจากขี้เถ้าเนี่ยเป็นธาตุหลักที่พืชต้องการในอยู่ในกลุ่มธาตุหลักก็คือ เอ็น พี เค นั่นเองต้องการปริมาณมากพอสมควรนะครับ โพแทสเซียมเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีการเผานะครับเช่นการเผาไม้ฟางอะไรพวกเนี้ยนะครับเช่นการเผาไม้เป็นขี้เถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จริงๆสามารถเผาได้แค่ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยเป็นธาตุที่ยังไม่สลายจากการเผา นะครับซึ่งการเผาเสร็จมันจะเป็นผงสีแป้งสีเทาที่เรียกว่าเราเรียกว่าขี้เถ้านั่นเอง นะครับ ซึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของขี้เถ้าเนี่ยไม่ละลายน้ำแต่จะมีเพียงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ละลายน้ำนะครับมาดูกันว่าขี้เถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ละลายน้ำเนี่ยมันอยู่ในรูปไหนบ้างเจ้าโพแทสเซียมนะครับ รูปแรกนะครับก็คือโพแทสเซียมคาร์บอเนต เค ทู ซี โอ สาม เขาเรียกว่าโพแทสเซียมคาร์บอเนตนะครับรูปแรกตัวที่สอง โซเดียมคาร์บอเนตนะครับ เอ็น เอ ทู ซี โอ สาม ตัวที่สามนะครับโพแทสเซียมซัลเฟต เค ทู เอส โอ สี่ องค์ประกอบหลักของขี้เถ้าเนี่ยส่วนใหญ่เป็นโพแทสเซียมคาร์บอเนตนะครับ เมื่อโพแทสเซียมคาร์บอเนตละลายน้ำแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดโพแทสเซียมไอออนก็คือ เค สอง บวกไอ เค บวกเนี่ยสองตัวนะครับมันมีโพแทสเซียมอยู่สอง สองตัวในนั้นนะครับสองโมเลกุล และเกิดพวกไบคาร์บอเนตขึ้นมานะครับ แล้วต่อจากนั้นเมื่อไบคาร์บอเนตละลายน้ำนะครับเมื่อคาร์บอเนตละลายน้ำออกมาอีกนะครับ มันจะได้ เมื่อ มันละลายน้ำเนี่ยมันจะได้ไบคาร์บอเนตออกมาและไฮดรอกไซด์ไอออน ซึ่งตัวไฮดรอกไซด์ไอออนเนี่ยมันเป็นด่างนะครับมันทำให้ pH เพิ่มขึ้นมากกว่าเจ็ดนะครับ อันนี้อ้างอิงจาก เว็บไซต์จากต่างประเทศนะครับ Randall Macon College นะครับ ก็สรุปนะครับขี้เถ้าที่ละลายน้ำได้เนี่ยมีโพแทสเซียมอยู่สามตัวก็คือโพแทสเซียมคาร์บอเนต โซเดียมคาร์บอเนตและโพแทสเซียมซัลเฟต นะครับ ถ้าพูดผิดต้องขออภัยด้วยมันเป็นไม่ใช่โพแทสเซียมนะครับตัวที่สองเป็นโซเดียมขออภัยด้วยนะครับมีโพแทสเซียมอยู่สองตัว คือโพแทสเซียมคาร์บอเนตกับโพแทสเซียมซัลเฟตนะครับ องค์ประกอบหลักที่มันละลายน้ำที่ให้มีฤทธิ์เป็นด่างเนี่ยก็คือโพแทสเซียมคาร์บอเนต พอโพแทสเซียมคาร์บอเนตละลายน้ำปุ๊บจะได้ไอออนโพแทสเซียมมีสองตัว และเกิดคาร์บอเนตไอออนขึ้น นะครับเพราะคาร์บอเนตไอออนเนี่ย แยกตัวออกจากกันละลายน้ำอีกนะครับจะทำให้เกิดไบคาร์บอเนตกับไฮดรอกไซด์ไอออน เจ้าตัวไฮดรอกไซด์ไอออนเนี่ยหรือ โอ เอช ลบเนี่ยนะครับมันจะทำให้ pH เพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าใน pH ที่มันเป็นกรดเนี่ยมันจะไม่ใช่ โอ เอช ลบนะครับถ้า ถ้าในเป็นกรดเนี่ยมันจะเป็นไฮดรอกไซด์ เป็นตัวไฮโดรเจนไอออนตัว H บวกเฉยๆนะครับอันนี้เราย้อนไปดูเรื่องค่า pH ที่ผมทำไปนะครับ ก็สรุปว่าน้ำขี้เถ้าที่มันละลายน้ำเนี่ยมันจะได้ไฮดรอกไซด์ไอออนกับโพแทสเซียมนะครับซึ่งไฮดรอกไซด์ไอออนเนี่ยทำให้ pH ของน้ำเพิ่มมากขึ้นมันจึงมีค่าเป็นด่างหรือเบสนั่นเองนะครับเรามาดูเรื่องงานวิจัยนะครับที่ผมนำมาฝากในนี้ว่างานวิจัยเกี่ยวกับพวกธาตุโพแทสเซียมเนี่ยเป็นยังไงบ้างผลของขี้เถ้าแกลบและโพแทสเซียมต่อคุณสมบัติดินและมันสำปะหลังพันธุ์ห้วยบงแปดสิบที่ปลูกในดินชุดสตึกนะครับ ก็ขอขอบคุณนักวิจัยทั้งห้าท่านนะครับก็คือคุณ เกตวดีพึ่งเกษมคุณสมชัยอนุสนพรเพิ่มคุณ สุพิชาธนจิตคุณเอิบเขียวรื่นรมและคุณปรีชาเพชรประไพนะครับขอขอบคุณนักวิจัยทั้งห้าท่านนี้ด้วยนะครับขี้เถ้าแกลบนะครับมีธาตุอาหารอะไรบ้างที่ผมจะนำมายกตัวอย่างในงานวิจัยนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นขี้เถ้าแกลบจากฟางข้าวนะครับจากข้าวนั่นเองจากแกลบนะครับต้องขออภัยด้วยจากแกลบ แกลบเอ่อที่เรารู้จักกันเนี่ยเวลาเผามันจะได้แกลบใช่ไหมครับที่เขาเผาแกลบในโรงสีต่างๆเนี่ยแกลบดำนั่นแหละนะครับ ทีนี้มาดูกันว่าใน ขี้เถ้าแกลบของข้าวเนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้าง ในขี้เถ้าแกลบของข้าวเนี่ยมี pH นะครับประมาณ เจ็ดจุดแปด นะครับ pH ขี้เถ้าแกลบของข้าวนะ เจ็ดจุดแปด นะครับ แล้วก็ตัวต่อมาเนี่ย ค่า อี ซี เนี่ยนะครับประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า อันนี้ไม่ต้องทราบก็ได้นะครับ ออร์แกนิกคาร์บอนตัวคาร์บอนนี่มีประมาณ เก้าสิบหกจุดเจ็ด คือคาร์บอนมันเยอะไอตัวดำๆเนี่ยถ่านดำๆเนี่ยเขาเรียกคาร์บอนนะครับ จะมีพวก cation exchange capital นะครับมันเป็นตัวประจุประมาณสัก สิบนะครับสิบแล้วก็ total nitrogen nitrogen เนี่ยเป็นกรัมต่อกิโลกรัม จากการเผาเนี่ยนะครับจะได้ไนโตรเจนประมาณ ศูนย์จุดสอง กรัมต่อหนึ่งกิโลกรัมนะครับ แล้วก็ตัวฟอสฟอรัสเนี่ย ศูนย์จุดห้าเจ็ด ต่อหนึ่งกิโลกรัมแต่โพแทสเซียมจะเยอะหน่อยประมาณ สองจุดเจ็ดหนึ่ง ต่อหนึ่งกิโลกรัมนะครับตัวนี้แหละครับตัวโพแทสเซียมเป็นตัวที่เราสนใจในขี้เถ้าแกลบนะครับแต่ขอย้ำนะครับในในในขี้เถ้าแกลบเนี่ยที่เราทราบกันเนี่ยตัวนี้เป็นของข้าวแต่ตัวอื่นเนี่ย จะมีค่าแตกต่างกันไป แล้วแต่ชนิดของพืชที่เรานำมาทำเป็นขี้เถ้านะครับแต่นี้เป็นของข้าว ดูกันต่อนะครับแคลเซียมประมาณ หนึ่งจุดสองสี่ กรัมต่อกิโลกรัม แมกนีเซียม ศูนย์จุดสามแปด กรัมต่อกิโลกรัมสังกะสี สิบเจ็ดจุดห้า นะครับกรัมต่อ ขออภัยนะครับสังกะสีเนี่ยเป็นมิลลิกรัมต่อกิโลกรัมเหล็ก ก็ประมาณ สองร้อยสามสิบเก้า มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็ ทองแดง ห้าจุดสาม มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมและแมงกานีส สองร้อยห้าสิบห้า มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมนะครับอย่าสับสนนะครับจะมีไนโตรเจนโพแทสเซียม ฟอสฟอรัสแล้วก็แคลเซียมแมกนีเซียมมีหน่วยเป็นกรัมต่อกิโลกรัม ส่วนสังกะสีเนี่ยมีสังกะสีเหล็กทองแดงแมงกานีสเนี่ยมีหน่วยเป็นมิลลิกรัมต่อกิโลกรัมซึ่งตัวเลขมันอาจจะสูงหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าโพแทสเซียมอยู่ในขี้เถ้า แกลบของข้าวเนี่ย มันมีปริมาณเยอะพอสมควรประมาณ สองจุดเจ็ด กรัมต่อกิโลกรัมนะครับขออนุญาตรวบรัดตัดตอนมาสรุปงานวิจัยตัวนี้ให้ฟังเลยนะครับว่ามันดีไหมใส่ขี้เถ้าแกลบเนี่ยนะครับจริงเขาไม่ได้ใส่แต่ขี้เถ้าแกลบนะแต่มันจะมีขี้เถ้าแกลบกับปุ๋ยโพแทสเซียมที่เขาเติมลงไปนะครับสรุปงานวิจัยนี้นะครับการปลูกมันสำปะหลังพันธุ์ห้วยบงแปดสิบเนี่ยในชุดดินสตึก ดินชุดนี้มันมีความสมบูรณ์ต่ำ ถ้าปรับปรุงด้วยขี้เถ้าแกลบแล้วก็เติมปุ๋ยโพแทสเซียมลงไปด้วยปุ๋ยที่มันมีธาตุโพแทสเซียมเนี่ยนะครับ มันสำปะหลังเนี่ยจะตอบสนองทั้งมันสำปะหลังสดและผลิตเป็นแป้งเนี่ยจะได้น้ำหนักเยอะปริมาณเยอะพอสมควรนะครับ ขี้เถ้าแกลบเนี่ย และปุ๋ยโพแทสเซียมมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของดินหลังการปลูกไปหนึ่งฤดูกาลนะครับ และการใส่ขี้เถ้าแกลบเนี่ย จะทำให้ธาตุพวกฟอสฟอรัสเหล็กแมงกานีสสังกะสีเนี่ยมีประโยชน์ต่อมันสำปะหลังเพิ่มมากขึ้นและหลงเหลืออยู่ในดินเพิ่มมากขึ้นในฤดูกาลถัดไปนะครับ และการใส่โพแทสเซียมลงไปเนี่ยยังมีผลต่อโพแทสเซียมที่เป็นประโยชน์ที่หลงเหลือในดิน มีอัตราเพิ่มมากขึ้นดังนั้นการปลูกมันสำปะหลังเนี่ยโดยใส่ขี้เถ้าแกลบนะครับเขาใส่ประมาณสองตันต่อไร่ ร่วมกับปุ๋ยโพแทสเซียมยี่สิบกิโลกรัมต่อไร่นะครับ จะทำให้การตอบสนองของมันสำปะหลังเนี่ยก็คือผลผลิตเพิ่มมากขึ้นกว่าไม่ใส่นะครับแต่ถ้าเขาใส่เพิ่มมากขึ้นเป็นสี่ตันต่อไร่ผลผลิตเนี่ยก็ไม่ต่างจาก สองตันต่อไร่เพราะนั้นใส่ ขี้เถ้าแกลบเนี่ยในงานวิจัยนี้นะห้วยบงแปดสิบเนี่ย ใส่สองตันต่อไร่ขี้เถ้าแกลบดีที่สุดแล้วก็โพแทสเซียมยี่สิบกิโลกรัมต่อไร่อันนี้เป็นสรุปงานวิจัย ก็สรุปนิดนึงนะครับก็คือการใส่ ขี้เถ้าแกลบ กับปุ๋ยโพแทสเซียมลงไปด้วยกันเนี่ยจะทำให้ผลผลิตของมันสำปะหลังเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับและดินก็จะดีขึ้นปรับค่า พี เอช ขึ้นเพราะว่าดินส่วนใหญ่เนี่ยมันถ้าเป็นดินคุณภาพต่ำเนี่ยนะครับ ในงานวิจัยนี้เนาะมันเป็นพีดินที่มี S พี เอช ต่ำถ้าเราใส่ดินขี้เถ้าแกลบลงไปเนี่ยขี้เถ้าแกลบเนี่ยพอมันละลายน้ำเนี่ย มันจะเป็นด่างอยู่แล้วมันทำให้ พี เอช เพิ่มขึ้นแล้วก็จะทำให้พวกฟอสฟอรัสและแมงกานีสสังกะสีเนี่ย เป็นประโยชน์กับมันสำปะหลังเพิ่มมากขึ้นทำให้ผลผลิตมันสำปะหลังเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วมีคำถามนะครับน้ำขี้เถ้าเนี่ยผสมสารเคมีได้หรือเปล่า สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชสารกำจัดแมลงวัชพืชทุกชนิด ผสมได้ไหมนะครับมีคำตอบดังนี้ต้องขอย้อนนิดนึงนะครับเรื่องผมทำเรื่องคลิปขี้เถ้าเรื่องคลิปการผสมสารเคมีเนี่ยผมจะมีบอกในคลิปนั้นว่านะครับ การผสมสารเคมีที่นักวิชาการหรือหน่วยงานราชการเขาแนะนำกันเนี่ยน้ำที่จะผสมสารเคมีไม่ว่าจะเป็นกำจัดเชื้อรา โรคพืชกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับหรือพวกกำจัดวัชพืชก็แล้วแต่ พี เอช เขาจะใช้เนี่ยน้ำที่เขาจะใช้เนี่ยนะครับเพื่อให้ประสิทธิภาพยามันดีมันเต็มประสิทธิภาพเนี่ย เป็นกรดอ่อนๆถึงกลางบางตำราก็จะว่า ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า บางตำราก็จะว่า ห้าจุดห้า ถึง เจ็ด นะครับ เพราะนั้นค่านี้เนี่ยเป็นค่าเป็นกรดอ่อนๆถึงเป็นกลาง จะทำให้ ยาที่เราผสมลงไปประสิทธิภาพมันได้ประสิทธิภาพสูงที่สุด นะครับตามที่ห้องแลบที่เขาเคยทดสอบมาแล้วก็ไปขึ้นทะเบียนกรมวิชาการ พี เอช เนี่ย ห้าจุดห้า ถึง เจ็ด หรือ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า เนี่ยเป็นกรดอ่อนๆถึงเป็นกลางนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าน้ำขี้เถ้าเนี่ยมันเป็นด่างนะครับ พี เอช เนี่ยเจ็ดขึ้นไป นะครับ พี เอช อย่างขี้เถ้าแกลบที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยที่เป็นของข้าวเนี่ยประมาณเจ็ดจุดกว่าๆเนี่ยก็เป็นด่างอ่อนๆเพราะฉะนั้น คำตอบก็คือน้ำขี้เถ้าแกลบมันเป็นด่าง ไม่ควรนำมาผสมกับสารเคมีป้องกันศัตรูพืชหรือสารเคมีตัวไหนก็ตาม นะครับเพราะเวลาผสมกันแล้วเนี่ยมันจะไปลดฤทธิ์ของกันและกันเช่น น้ำด่างในขี้เถ้าแกลบเนี่ยมันจะไปลดความสามารถนะครับ ของสารกำจัดศัตรูพืชที่เราผสมลงไป แล้วจะลดลงกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยแล้วแต่ว่าเราผสมน้ำด่างเนี่ยมากหรือน้อย ถ้า พี เอช สูงสารเคมีก็จะลดลงไปมาก ถ้าถึงเก้าเนี่ยไม่เหลือเลย พี เอช นะครับ พี เอช ถึงเก้าเนี่ยฤทธิ์ของสารเคมีไม่เหลือเลย เพราะฉะนั้น ไม่ควรนำน้ำที่เป็นด่างจากขี้เถ้าหรือด่างอย่างอื่นก็ตาม มาผสมกับสารเคมีโดยเด็ดขาดนะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธาตุอาหารในขี้เถ้าและคำถามในช่วงท้ายนะครับว่าผสมกับสารเคมีได้ไหมก็คืองดไม่ควรผสมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย การทำงานเพื่อเงินนั้นต้องรอจนกว่าจะได้เงินเสียก่อนจึงจะรู้สึกพอใจ ถ้าทำงานเพื่องานพอลงมือทำก็พอใจแล้วและเป็นสุขทันที ส่วนเงินนั้นก็ไปไว้ไหนเสีย ท่านพุทธทาสภิกขุสวนโมกขพลาราม สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องศิษย์ก่อนทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ